สวัสดีครับพบกับเซลล์เจนจัดให้นะครับ ปล่อยรถกันรัวๆเลยนะครับนะฮะวันนี้วันหวยออกนะครับ วันที่ สิบหก เดือน สิบเอ็ด นะฮะ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ วันนี้เป็นวันดีนะฮะ ก็จะมาปล่อยรถนะครับ ให้กับพี่สาวที่น่ารักนะฮะ เดี๋ยวจะมาสัมภาษณ์ลูกค้ากันนะครับ ว่าลูกค้ารู้จักรถบ้านคุณชวลิตได้ไง ซื้อสดหรือจัดไฟแนนซ์นะฮะ เดี๋ยวมาถามสัมภาษณ์กันนะครับ สวัสดีครับพี่ออยครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ พี่ออยมาออกรถอะไรครับวันนี้
วันนี้ออกรถ Civic ค่ะ
Honda Civic นะ
Honda Civic FC
นั่นแน่เป๊ะเลยนะฮะ พี่ออยรู้จักรถบ้านคุณชวลิตได้ไงครับ
อ๋ออาดูข้อมูลจาก YouTube อะค่ะ
ครับช่องทางนะมีเดียนะครับ
ใช่ ใช่ ช่องทางมีเดีย
ดูรถคันนี้คันเดียวเลยไหมฮะ
ก็ดูดูทั้ง FC แล้วก็ FE อะค่ะ
อ๋อ ก็เลยมาเหมาะเจาะคันนี้
ใช่แล้วก็ใช่ มามาโดนใจคันนี้ที่ว่ารถสวยแล้วก็ไม่ไม่ไม่เยอะ แล้วก็จำนวนปีก็ไม่ลึกเท่าไหร่ค่ะ
ครับ ใช่ครับ ปีสองพันยี่สิบ เลขไมล์แค่ห้าหมื่นกิ่โลนะฮะ
ใช่ ใช
รถคันนี้สวยจัดเลย
ใช่ก็เลยน่าสนใจ รถคันนี้ถูกใจมาก
อื
น่าสนใจก็เลยเข้ามาดู
ม ครับผม
ค่ะ
นะฮะ ซื้อสดจากไฟแนนซ์ครับ
อ๋อ ซื้อสดค่ะ
ซื้อสดนะฮะ ลูกค้าซื้อสดนะครับ วันนี้มาดูดูปุ๊บซื้อสดเอารถกลับเลยนะฮะ ไม่ได้จองอะไรนะฮะ จ่ายเงินสดเอารถกลับเลยวันนี้ครับ เรียบร้อยหมดแล้วครับชำระครบเรียบร้อยหมดแล้วนะครับ อยากให้พี่ออยพูดถึงลูกค้าท่านต่อไปนะครับ มาซื้อรถบ้านคุณชวลิตครับ
ค่ะ ฝากลูกค้าท่านต่อๆไปนะคะ สามารถมาซื้อบ้านจาก Chawalit Car ได้ค่ะ
ครับ
รับประกันว่ารถสวยจริงค่ะ
ครับผมให้มาหาน้องเจนนะครับ
ติดติดต่อคุณเจนได้เลยค่ะ
ขอบคุณมากพี่ออย ยังไงก็ขอขอบคุณพี่ออยนะครับ กับพี่เอกมากๆนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ที่ให้น้องเจนได้ดูแลนะครับ แล้วก็ขอส่งมอบความสุขนะครับ กับเจ้า Honda Civic FC นะครับ หนึ่งจุดแปด อี แอล ตัวท็อปเลยนะฮะ เลขไมล์แค่ ห้าหมื่น กิโลนะครับ ปี สองพันยี่สิบ คันนี้ อยู่เป็นคู่บุญนะครับ ขอให้ขับและเงินทองไหลมาเทมาหอบเงินหอบทองนะฮะ แล้วก็ขอให้ขับรถคันนี้มีแต่ความสุขความเจริญ ปลอดภัยแคล้วคลาดทุกการเดินทางด้วยเถิด
ค่ะ ค่ะ สาธุ ขอบคุณมากค่ะ
ครับผมครับ
ขอบคุณมากค่ะ
ท่านใดที่สนใจรถบ้านคุณชวลิตนะครับ ไม่ว่าเป็นรถคันไหนก็แล้วแต่นะครับ ติดต่อกับเซลล์เจนจัดให้ได้เลยนะครับ ที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า ห้า เจ็ด สาม เจ็ด เก้า ห้า เก้า สี่ หรือ ศูนย์ แปด เจ็ด เจ็ด หก เจ็ด หก เจ็ด หก เจ็ด จะซื้อสดจะจัดไฟแนนซ์อยากได้รถสวยๆแบบนี้ ทักเจนจัดให้มานะครับ วันนี้ไปก่อนครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ